ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ ถอดเจ้า โลโก้ของรถของเจ้า TOYOTA VIOS นะครับ ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ หรือตัว VIOS Gen สอง นะครับ ก็วิธีการถอดนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ จะสังเกตได้นะครับที่บริเวณ เจ้าตัวโลโก้นี้นะครับ จะมีกิฟยึดอยู่ทั้งหมดประมาณ หก ตัวนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ก็วิธีการอถอดก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ให้เราทำการใช้มือนะครับ กดไปเลยนะครับ กดและดันออกนะครับ ผลักออก แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ แบบนี้ นี่คือโลโก้เดิมของเจ้า VIOS นะครับ ก็วิธีถอดก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ ก็ดูที่กิฟครับ มีหกตัวนะครับ ไม่ยากครับ ก็เวลาเราถอดนะครับ ก็ให้เราทำการผลักเจ้ากิฟตัวตัวยึดตัวเกี่ยวตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งของผมตรงนี้แตกไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็หลายปีแล้วครับ ถ้าหากยังไม่แตกนะครับ ต้องมันต้องมีตัวเขี้ยวล็อกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับ วิธีการ ติดตั้งกลับหรือใส่กลับนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็ ให้เรา หันด้านนี้นะครับ แล้วก็ใส่จากด้านหน้าเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการ เล็งให้ตรงนะครับ ก็ทำการค่อยๆกดเข้ามาเลยครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากมากครับ ก็ สังเกตอีกรอบนะครับ ก็จะมีกิฟยึดอยู่หกตัว ก็เวลาเราทำการ ถอดออกนะครับ ก็เราทำการถอดบริเวณด้านข้างนี้นะครับ ให้เรา ใช้นิ้วนิ้วชี้นะครับ กดแล้วก็ผลักออก แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านก็ให้ทำการกดและผลักออกเหมือนกันนะครับ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการใส่ก็ใส่ง่ายๆครับ ก็ให้เราใส่จากด้านหน้าเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการ กดเข้าไป แบบนี้ครับให้มันดังเข้าล็อก ก็จะเป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากเป็นประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านแล้วก็ท่านอื่นด้วยนะครับ ถ้าหากมีประโยชน์ก็รบกวนช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ